นักมวยจากฝรั่งเศสโอลิเวียเลียเต้ วัย สามสิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรนะครับจากค่ายพินโยมวยไทยคนนี้เขาว่าหนักจริงโหดจริงอะไรจริงครับ เดี๋ยว
นักสู้จากดินแดนประวัติศาสตร์ครับจากสิงห์บุรีนะครับ นี่คือยอดสิงห์โรงเรียนมวยไทยสิงห์บุรี ลูกศิษย์ของเตลำไซครับ คงลุ้นอยู่หน้าจอช่องแปดครับจากสิงห์บุรีวัยสิบเก้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตร อ่ะเดี๋ยวติดตามครับครับ นี่ครับเทียบสัดส่วนครับสิบเก้ากับสามสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ
นอกนับหลับไหลมีแน่นอนเอาเลยครับหมัดขวาไปเลยครับยอดสิงห์ครับทักทายแรงๆสวัสดีครับมาเลยครับแม่บองชูตามมาแล้วยังครับยังไม่ทันบองชูครับเจอศอกขวาไปอีกแล้ว โอ้โหวันนี้มาแบบดุเลยครับยอดสิงห์ครับนี่เลยครับสิงห์ตัวจริง
เสริมการท่องเที่ยวไปด้วยโอ้ยใส่กันอย่างนี้ครับแฟนๆถึงติดกันงอมแงม ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงเยอะ
โอ้โห
โอ้ย
หมัดขวาครับหมัดขวาตรงครับทิ่มไปตรงๆหน้าของโอลิเวียครับ
เอาครับปลดล็อกได้แล้วครับได้นับแปดเลยครับ
โอ้โห
ยังไงก็ต้องนับแปดครับไม่ต้องรีบร้อนครับ
ต้องลุ้นกันแล้วครับมันแน่นอนครับวันนี้เจ็ดคู่ของเราครับแม่มีเวียงมาครับแล้วโอ้โห
โอ้ ยเปลี่ยนอีกทีหนึ่งครับโอ้โหแม่นมากครับยอดสิงห์เอาละครับ
โอ้ยังมึนอยู่ครับ
ไหวหรือเปล่าครับ
ยังมึนอยู่ครับโอลิเวียเรียเต้ครับ อ่าโอเคครับต้องใส่ฟันยางก่อนครับสองนับแล้วครับวันนี้
แม่ถ้าโดนอีกหนึ่งนับนี่จบข่าวเลยครับช่องแปดจบเลยนะครับยกเดียวสามนับแล้วมีโอกาสสูงครับเวลาที่เหลือครับหนึ่งนาทีสิบเก้าวินาทีประคองโต
โอ้โหไปเลยครับไปเลยครับ
เรียบร้อยครับ โอ้โห
โอ้โห เพื่อนอีกครั้งครับภาพช้าครับนี่ครับหมัดแย็บกระแทกครับลูกนี้โอ้โหหมัดหน้านะครับ
จิ้มตรงๆครับชัดเจนครับนี่จังหวะจะหมุนครับหมุนมาเจอเลยครับแม่
กดเข้าไปเปรี้ยงเดียว
โอ้โหพลาดแล้วชีวิตเปลี่ยนครับโอ้ยมุมนี้ครับ ใครจะไปทนไหวครับโดนเต็มๆครับดูครับดึงปังเข้าไปครับเต็มเบ้าตาเลยครับ
แล้วก็มีแผลแตกด้วยนะครับบริเวณใต้ตาซ้ายครับแล้วดูครับลูกจบครับ โอ้โหมาอยู่ที่มุมนี้ครับหน้าบ้านของทางด้านยอดสิงห์ครับกดไปเปรี้ยงเดียวครับจบเลยครับนับที่สาม
โอ้โหดูครับตากล้องแสนสน ภาพนี้ไม่หลุดจากเฟรมแน่ครับมุมสวยๆครับ ภาพคมๆชัดๆต่อยเปรี้ยงเข้าไปนี่เลือดติดสันหมัดเลยนะครับ
เพื่อนอีกครั้งครับภาพช้าครับนี่ครับหมัดแย็บกระแทกครับลูกนี้โอ้โหหมัดหน้านะครับ
จิ้มตรงๆครับชัดเจนครับนี่จังหวะจะหมุนครับหมุนมาเจอเลยครับแม่
กดเข้าไปเปรี้ยงเดียว
โอ้โหพลาดแล้วชีวิตเปลี่ยนครับโอ้ยมุมนี้ครับ ใครจะไปทนไหวครับโดนเต็มๆครับดูครับดึงปังเข้าไปครับเต็มเบ้าตาเลยครับ
แล้วก็มีแผลแตกด้วยนะครับบริเวณใต้ตาซ้ายครับแล้วดูครับลูกจบครับ โอ้โหมาอยู่ที่มุมนี้ครับหน้าบ้านของทางด้านยอดสิงห์ครับกดไปเปรี้ยงเดียวครับจบเลยครับนับที่สาม
โอ้โหดูครับตากล้องแสนสน ภาพนี้ไม่หลุดจากเฟรมแน่ครับมุมสวยๆครับ ภาพคมๆชัดๆต่อยเปรี้ยงเข้าไปนี่เลือดติดสันหมัดเลยนะครับ
By way of technical knockout, red corner, ยอดสิงห์โรงเรียนมวยไทยสิงห์บุรี